สามตัวตรงพุ่นละถามดูกับสีดาเฮาพร้อมพุ่นแล้ว
<laughs>
ว่าไปที่
อย่าถามดูหลายบอกแล้วพุ่นแล้วจักหน่อย
เป็นได้เลข19ได้เอามาเสียงมึงมาเลข19
เสี่ยงน้ำกันละจ้ากับ04
บ่เป็นไดฝันว่างไหนบ้าง
ฝันดีอยู่
เป็นแต่
กะเสี่ยงคือเก่าแหละเพราะว่างวดที่07กันเสี่ยงว่า ถ้าเลขสิเข้าฝันเห็นปลาบ่ซั่นก็ฝันว่าเห็นคนหลายๆจังซี่แหมเพราะถ้าฝันแบบนี้สิฝันดีนะ
อืมอืม อืม
บัดนี้ มื้อนั้นเสี่ยง ก็เลยฝันว่า คนรู้จักกันล่ะเพิ่นเอาปลาตัวบักใหญ่มาว่าสิตัดหัวแบ่งครึ่งกันเนาะซั่น
อืม
แล้วบัดนี้คือจังไปกินข้าวนำ ไผนี่ล่ะไปกินมีแต่อาหารคือจังอาหารโต๊ะจีนจังซี่ล่ะจ้ะ ไปกินคือจังไปกินร้านอาหารไปกินโต๊ะจีนไปจังซี่ล่ะ
อืม
ก็ฝันดีอยู่
อืม
ที่เสียงเลข04นี่มันบ่ครับ
แม่นค่ะ04กับ19นี่ล่ะ
เสียงคือเสียงสองตัวมี19กับ04เท่านั้นบ่
จ้า
โอ้
เช้าเมื่อวานน้องภูมิเอาใบบักย่อมใบน้อยๆมาให้คือจังมีเลขหนึ่งเบิ่งหนึ่งก็เป็นเลขหนึ่งเบิ่งหนึ่งก็เป็นเลขเก้านี่ล่ะ
อืม
เดี๋ยวเจียวให้เบิ่ง
เอ้าเก็บไว้อยู่บ่
ถ่ายรูป ถ่ายรูปไปอยู่จ้า
ใบบักย่อมบ่
แต่ว่าใบน้อยๆหนึ่งเด้
บ่
เออพระอาจารย์เด้ให้น่ะ
อ๋อ
บ่
ใบน้อยๆน้อยๆหนึ่ง
เพิ่นนี่หมานนำใบไม้บ่เนาะเอามาเบิ่งดู
น้อยๆซ้ำนี่ล่ะ
เอาป่านนี้ล่ะคนมีโชคสิได้ไปขายเขาปัดล้าน
อยู่ไสน่ะ เออ
<laughs> โทรศัพท์อยู่ไสบ่เนี่ย
หมานนำใบไม้งวดวันหนึงก็16ก็อยู่ใบไม้นี่คนมีโชคหลักสองนี่งวดวันหนึง
ใบคูณ
อืม ใช้ละเอาไว้ใส่ใบไป
อยู่ในโทรศัพท์ถ่ายไว้ในโทรศัพท์จ้ะ
โอ้ถ่ายไว้ในโทรศัพท์
โทรศัพท์อยู่นำลูกไส้
แต่ว่าที่เห็นเป็นตัวใด แม่นฮู้เห็นเป็นตัวใด
เห็นเป็นเลขหนึ่งเลขหนึ่งกับเลขเก้าเลขหนึ่งนี่ชัดเลขหนึ่งเนี่ย
อืม เลขหนึ่งนี่ชัด
เวลา เดี๋ยวโทรศัพท์มันดีไหมเนาะ
และเลขที่บ่ชัดเดี๋ยวนี้นี่
อยู่ไส โอ้ย
เลขที่บ่ชัดคือว่าเป็นเลขหยัง
บ่มันเป็นเลขเดียวแม่จ้าแต่ว่าเบิ่งได้หลายอย่างอะนะ
โอ้ โอ้เดี๋ยวต้องมาให้คนมีโชคเบิ่งเพราะว่าคนมีโชคนี่หากินน้ำใบไม้ เมื่อเช้านี่ก็ตั้งแต่ตี 5พุ่นไปหากินหญ้าโอ้ไปหาเกี่ยวหญ้า
<laughs>
คนไปโชคหากินน้ำใบไม้นะ
เออ
หากินแต่น้ำใบไม้
ผู้ เชี่ยวชาญด้านใบไม้
เออ
มื้ออื่นก็ว่าสิไปกินแต่เช้าว่าซั่น
อย่าทำแม่
หลังจากมือนั้นมานี่โอ้
<laughs>
ตาเปียกหมด
เออ
ซ่องใบไม้
เออ
พ่อนั้นเราฝันอีกบ่จ้าเพิ่นว่างใด
ระวังไม่ไอ
สมือพูดแล้วก็บ่ได้โทรมาอีกบ่
บ่ บ่พอสวนเราบ่ได้โทรมาอีก
จ้า
อืมระวังเขียดโม่เหี่ยวใส่เด้อ หายากแต่น้ำใบไม้เลย เหี่ยวใส่ตา ได้ไป
บูมโทรศัพท์ไหมแม่
เอาแล้วไอ้ที่มื้อนั้นที่เราสู่ฟังว่า ไอ้ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนำกันกับทีมงาน YouTube นี่อันเดียวกันนี่บ่
อ๋อ จำได้แล้วอีกมื้อนึงอันนั้น
อ่านั่นล่ะนั่นล่ะมื้อนั้นน่ะที่ว่าฝันดีนะ
เว้าเรื่อง 19นั่นล่ะ
ครับ
เดี๋ยวเด้อ
มื้อนั้นก็เสี่ยง19คือกันบ่
มื้อนั้นบ่ได้เสี่ยงบ่ได้เสี่ยงหยังเลยจ้ะแต่พ่อแอดเว้าสู่ฟังว่า
ครับ
อันเลขนึงพ่อสนโทรมาบอกว่าหนึ่งว่าน้องพุ่มไปเขียนให้19บ่
ครับแม่น
บัดนี้มานอนยามคืนฝันว่าได้ขี่รถคันนี่ล่ะคันอัน219นี่แม่จ้าจ้า
สีชมพูนี่บ่สีชมพูนี่
แม่นค่ะไปทะเบียน219แต่พอบ่เคยฝันจักเที่ย
ไปทะเบียน 2 ครับ
จ้า ก็เลยว่าเอาว่าเลขสิเข้าหรือบ่ฝันว่าได้ขี่รถคันนี้
ครับ
แต่เก่าอั่นบ่เคยฝันจังซี่จักเที่ยนะ บ่เคยฝันว่าได้ขี่รถ
โอ้ 19 งามอยู่เด้ว่าอะไรก็ได้
ที่ว่าขี่รถไปกับทีมงาน YouTube ไปอิหยังไปงาน มื้อนั้นฟังเบิ่งที่คุยกันทางโทรศัพท์นะครับ ไป อิหยังแนวอยากแนวกินหลายๆไหม
โอ้ไปคือจังไป คือจังว่าไปเลี้ยงไปฉลองกันนี่ล่ะจ้า
เอ อนั่นแหละครับมื้อนั้นผมนั่งฟังข่าวๆอยู่ผมขับรถ
แม่นก็ได้ไปล่ะ
แต่ว่าก็ขี่ก็คือขี่รถคันนี้ไป
แม่น นี่แม่นี่แม่จ้า นี่แม่จ้า
เอาบัดนี้ต้องรูปใบไม้ดู
นี่แม่ใบไม้น้อยๆนึงแม่มีเลขบ่เลขอันดำๆเนี่ย เห็นบ่
โอ้ส่งสิเป็นเลขเก้ากับหลัง
พ่อบ่ได้ถ่ายกับหลังนำแม่
เอา
เลขหนึ่งก็ชัดบ่
เอาทายไปเบิ่งผู้เชี่ยวชาญด้านตัวเลขเอาเว้าสู่หมู่ฟังมึงดู
เอามาทีละกล่องบ่
บ่เป็นหยังยามนั้นก็ค่อยส่งไฟ
เห็นบ่ เห็นบ่จ้า
คนมีโชคสิเว้าให้ฟัง
เออ
อ๋อคุณผู้ชมให้ฟัง สิแปลให้ไปเบิ่งให้
โอ้ยเนาะอีหยังคือดำๆเนาะบาดนี้เนาะ
ฟัง
ดำ
และอีหยังล่ะ
ดับนะ
เอาตัวจอดเอาดำไม่ดำอีหลี
ดับบ่ ดับอีหลีบ่
ดำอีหลี คือเลขเก่าอยู่แต่ว่าเป็นกลับหลัง
เป็นเลขเก้าครับหลัง
แม่นครับ
อันนี้มันไก่ปวดละ
โอ้ยสร้างไว้ครับ
มันต้องเบิ่งอีกด้านหนึ่งนะคือมันสิเป็นคล้ายๆกับเป็นจุดๆนะมันน่าสิเบิ่งได้ทั้งสองด้าน
อืม อืม
ถ้าเบิ่งด้านหนึ่งอาจสิเป็นกลับหลังเบิ่งด้านหนึ่งเป็น
นี่บ่ นี่บ่
อืมอืม
นี่แม่
ตัวข้างหน้าไหม
งามงามแม่น้องคุ้มหยิบมาให้เออว่าซั่น งามอยู่เด้
อืม
เอาเบิ่งอีกเทื่อนึง
เดี๋ยวเบิ่งแง่ๆมั่งพี่ดู
เอาเบิ่งดูเอา
เบิ่งทีละเบิ่งทีละคน
เออมันคือเลขเก้าละ
ไม่ถอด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 
เนาะ
อืม
ไม่จอดไม่
คือเลขเก่าดิ
เออเลขเก้าละคือเลขเก้าครับหลัง
จอด เอามาขี่มาขี่ ขี่เร็วขี่
ขาวอากลากอยู่ใน FC ว่าจักแม่นหยังเอาอิหยังมาให้เบิ่งจ่อขาวอากลากอยู่บ่รู้เรื่องเลยซั่น
เห็นบ่กล้องเราเห็นบ่
ดับบ่เดี๋ยวกดแตะไว้เริ่มสิดับ
เห็นอยู่ดอกว่า เดี๋ยวเอามาแปะเอาอยู่เดี๋ยว
เอาแปะเอาเนาะเอาแปะให้ FC เบิ่งนำเนาะ
เดี๋ยวค่อยส่งมาปะเออ มาปะเอา
แปะให้ FC เบิ่งนำ
อืม
อ๋ออิหยังก็อยากถอดกางเกง
เอามาปุ๊บก็ไม่ได้ให้แม่เออว่าติ
มีอิหยัง
เอามื้อนั้นฮอดมื้อนี้บัดนี้
จ้า
มั่นใจตัวใดแล้ว
มันใจ19กับ4004นี่ล่ะจ้ะ
เท่านี้เนาะ
เพราะว่าเสี่ยงตัวนี้
เอ
แล้วฝันดีไหมค่ะ
อ ว่า FC บอกว่าเอาตัวนี้แนวว่าซั่นมันส่งมาหลากจากใจได้ว่าซั่น
เอาง่ายๆ มื้อที่เว้าเรื่องหนึ่งเก่าสู่ฟัง
อืมอืม
หนูกับมานอนย่ำคืนหนูกับฝัน
อืม
ว่า มีคนนั่นคือจังแบบอันได้ขี่รถมอไซค์คันนี้นี่ล่ะ แล้วมีคนมาซ้ำใส่หูแหมเอาสิเว้าเลขสู่ฟังเด้อ
อืม ครับ
คือจังแบบ บ่ต้องบ่แม่นเลขนี่ดอก
ครับ
เขามาซ้ำเลขไหนเนาะบาดนี่
มาสั่งบอกซ้ำเป็นเลขเลยนี่แหมเป็นบอกเลขเลยนี่แหม
ครับ
เป็นตัวเลยเป็นตัวเลย
อ่า
จ้าเป็นโตเลยเลขสามตัวตรงคนนี้
โอ้ครับ
บู
ดูเอาลองว่ามึงดู
๊ย
สามตัวตรงเลย
เอามาแล้วคนชิงลุกยังจำได้อยู่
สามตัวตรงบ่
จ้า
เขียนเขียนเขียน
เก้า
นั่นนั่น
ฮะ
แต่ฝันว่าได้ขี่รถคันนี้ล่ะ
นั่นน้องพุ่มบอกแล้ว
บ่
แต่ว่าหัน ในความฝันน่ะฝันว่ามีคนมาเว้าคือจังซ้ำใส่หู
ครับ
คือเว้าให้ฟังนี่ล่ะว่าเลข153เด้อว่าซั่นว่า
โอ้153จริง
153เขาวิ่นแล้ว
จ้า
เข้าแล้ว
ข่อย
นั่น
เขาวิ่นแล้ว
เขาวิ่งเลย15เนาะ
เข้าวิน เข้าวินแล้วเข้าวินแล้ว
153
153
จ้า จ้าก็แต่ว่าเลขมักก็มัก19กับ04ล่ะจ้าเลขตัวเน้น
153 ว่าติ
เอา 153เอาอันนั้นมันเป็นเลขสองตัวก็เอา153มาเพิ่มจักตัว
04ล่ะ
153 นี่
ก็ได้
จ้า
153นี่บอกว่าเป็นเลขสิออกเด้อหรือว่าบอกให้ฟังซื่อ
ว่าจังไหนผู้
ในความฝันฝันว่ามีคนเว้าให้ฟังว่าเลข153เด้อจังสิล่ะ
โอ
แต่ว่าจำได้ขึ้นใจเลยเลขตัวนี้
้
ๆเอาบ่ว่า
ว่า
เพราะแตะเก่า
สิออกตัวเลขก็
สิออกบ่
ฝันเฮาก็สิจำบ่ได้จังสินะ
บ่ว่า
เลขสิออก153เด้อจังสิบ่
บ่
ว่าใส่หู
ได้ว่าจังซั่นดอกคือจังแบบ เลขตัวนี้เว้าขึ้นมีคนเว้าขึ้นมานั่นแหม
โอ
บอกว่า
ในความฝัน
้
153เด้อ
แม่นค่ะ
โอ
จน้จำได้บุละที่
จ้าจำได้เลย
โอ้ชัดบ่ชัดก็เจนจำได้บุละเอา153นี่ก็ถือว่าสวยสดงดงาม
ครับ
อันนี้คือความฝันนะจ๊ะ
กลับมา 315เฮ้ย เฮ้ยผมคือพ่อแล้ว
วันเข้าพรรษาพอดีบ่วันใดฝันตั้งแต่เมื่อใด
ฝันตั้งแต่มือบอก19พุ่นละจ้าหลายมือแล้ว
โอ
แต่ว่า04มาเสียงเมื่อคืนนี่ฝันว่ามีคนบ้าน
้
เอานี่แบ่งปลาให้คนละครึ่งว่าสั่นตัวเอาทางหัวไปเด้อว่าสั่นแต่ว่าปลาตัวใหญ่ใหญ่แบบเต็มกะละมังเลยเด้
อืม อ่า
ปลาน่ะ บัดนี้ว่าแบบคล้ายๆว่าตัวน่ะเอาทางหัวไปเดี๋ยวพ่อสิเอาทางหางว่าสั่น
โอ้
คนรู้จักกันนั่นล่ะ
แบ่งป่ากันติ
ว่า
จ้า
มาสร้างว่าถนนมันแบ่งป่า
บัดนี้ก็ฝันว่าคือจังว่าได้ไปกินข้าวกับพวกทีมงานไปจังซี่ล่ะไปกินในโต๊ะก็มีพวกปลาแบบปลากระพงนึ่งมะนาวอย่างสิมีแต่อาหารดีๆไหมค่ะ
อืม อืม อืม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 
อันนี้คือหลังจากที่ ฝัน153แล้วบอก
แม่นค่ะหลังจากแล้วค่ะฝันเมื่อคืนนี่แหม
แล้วมาฝันอันนี้แม่นบ่
อืม
บ่ทั้งหัวนะ
ตาเสียงเลข04ค่ะ
แต่เสียง 04
ที่ว่าฝันว่าพี่คนเอาปลามาแบ่งให้
อืม
มันสิเกี่ยวกับเลข153บ่หึ
โอ้ย
ถ้าทั้งหัวนี่อยู่ทางหน้าคือ15เด้แต่อยู่ทางหลังคือ53เด้
อืม อืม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 เอาจังว่าเด้อบาดนี้
เกี่ยวบ่
สวยอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทั้งเพิ่นแบ่งทั้งหัวให้มันว่า
สวย แม่นเพิ่นเบิ่งทั้งหัวให้เด้
เลขที่คนมากระซิบใจหูคือ153 เพิ่นแบ่งทั้งหัวให้
ถูกครับ ครับ
ก็เป็น15เลขข่อยตัวนี่
เอ้า
เลขข่อยซื้อไว้แล้วตัวนี่
<laughs>
ว่า โอ้ยชโยแบ่งหัวให้
ได้แน่นอน
เออ
อ๋อ อ๋อ
เออ เอา
ก็ถือว่ายังเป็นตัวเก่าเด้
ยังเป็นตัวเก่า
จ้า
ครับ 153เนี่ย
กะเย็บเมื่อนั้นกะเย็บ15เนาะ
ครับ
15เนาะ
เลขบ่ไปไสอยู่วนอยู่นี่ล่ะ
อยู่นี่ละวนอยู่กับเลขน้องภูมินี่ละงวดนี้ขึ้นว่าเลขน้องภูมิถูกแล้ว
วนอยู่นี่ ครับ
จ้า
คิดว่าถูกแล้วล่ะคิดว่าดิในใจเจ้าของคือดีใจหุ่มๆอยู่แม่งวดนี่แม่
สองอันแล้วดิ
อืม
บัดนี้153กับไอ้นั่นน่ะเดี๋ยว ได้153มาแล้วบอกจังค่อยนี่ว่าฝันว่าไปกินเพิ่นตัดหัวให้เฮ้
จ้า
ฝันในคืนเดียวกัน
ได้มาแล้วแต่ว่าก็บ่ได้เสี่ยงตัวนี้แหมค่ะ
โอ้บ่ได้เสี่ยงตัวนี้
เสี่ยงเลข 04แหม
อืมอืมอืม
เสี่ยงเลข 04ก็เลยฝันว่าเพิ่นแบ่งปลาให้นี่ล่ะ
อืม เลข 04เสี่ยงเลข04กับ19
จ้า
ก็เลยฝันวางสิ
จ้า
เขาเรื่องสั่น
เอาแล้ว
คนก็หลายหลาย
อืม
ก็ยังไปล่องแพไปอิหยังไปจังซี่ล่ะเบิ่งจังนึงแบบมันจำบ่ได้เนาะแต่ว่าจำได้คลับคล้ายคลับคลาว่าเจ้าของได้ไปกินไปฉลองไปเลี้ยงไปกิน
อื ม อืม
อ๋อ
จังซี่ล่ะ
อืม
ที่เล่าให้ฟังมื้อนั้นแม่นบ่
จ้า
มื้อที่เล่าให้ฟังนั่นแม่นบ่
อืม
คนละมื้อจ้า
อ๋อคนละวันกัน
เนาะ
อ้าวก็ถือว่าชัดเจนเนาะมามื้อนี้บ่เสียเที่ยว
ค่ะ
มามื้อนี้บ่ถือว่าบ่เสียเที่ยวถือว่าชัดเจนโอ้ชัดเจนมาก
ถือว่าชัดเจนมากได้มือนี่ ครับ
ชัดเจนมาก
ๆชัดเจนก็ที่ชัดเจนหลายนี่มัน 15นี่นะ
ปัน
มัน
<laughs>
จ้า
153ชัดเจนมาก
153 แหม
อืม เอา
เออ
อังซั่นตัวเฮาก็สิรบกวนแม่น้องภูมิซ้ำนี้ตอนตัวเนาะเพิ่นสิ
ครับผม
เอามื้ออื่นมีโค้งสุดท้ายบ่เนี่ยค่ะ
ได้เฮ็ดแรงเฮ็ดง่าย ฮะ
มื้ออื่นนี่แหม
อ๋อ FC ขอมาครับ
มื้อนี้บ่
วางไหน
ให้น้องพุ่ม
สี่บ่
ชี้เลขให้ในเด้ออย่าลืมมาสั่น
จ้า เอาเลขมาให้สี่
หลายอันนี้อยู่ดิ
เลขมาให้น้องสี่
บ่
ซี่มื้อนี้เลยบ่ลูก
แม่น
อืมอืมอืม
เอาซี่มื้อนี้เลยกับ
ถ้าว่าบ่มีโค้งสุดท้ายมื้ออื่น
วันนี้วันที่เท่าไหร่ 15
มื้อนี้ 14
อืม อืม
14
วันที่ 16ติ
โค้งสุดท้ายให้เราน่ะมื้อ
โค้งเลย
วันที่16วันที่ 16ล่ะ
ที่ 16ตัวจะออกไปบ้าน
คอนเฟิร์ม
น่าจะมี 15นะ
แม่นบ่
ฮะ
ก็จังอันนี้เนาะ
15สิมาสัมภาษณ์อีกทีหนึง
16 ไอ้
15 มื้ออื่นเด้
15มื้ออื่น
ครับ
โอ้ 15 มื้ออื่น
แม่นมื้ออื่น
16แม่น้องพุ่ม
กับว่าแน่มื้ออื่นเฮาอาจสิมาอีกก็ได้ช่วงแลงๆที่ล่ะ
บอก
เพื่อค่อยบ่รบกวนกันหลายยามเวียนเฮามายามเวียนเพิ่นเฮ็ดงาน
ครับ
แล่นออกแล่นเข้าอยู่
ครับแต่แม่น้องพุ่มสิไปดงปอที่วันที่ 16
จ้า
เอ้าก็บ่เป็นหยังถึง 15 นั่นก็
อ้าวอะไรเนี่ย
ภูมิชี้ให้หน่อย
มาสิน้องภูมิมาสิเลขเลยลูก
ชี้ตัวไหนน่ะ
อะไรเนี่ย อาชี้ให้หน่อย
เลขออกตัวไหนลูกมาน้องภูมิชี้
เอาเลขออกตัวไหน ออกตัวไหนครับ เอา
40
เอาสี่แล้ว
ชี้แล้วชี้สี่เมื่อกี้
อาสี่ดูสี่สี่ดูลูกเร็วๆ
404 ก่อน 404เมื่อกี้
สี่ใจ40วงกลมแดงๆเห็นไหม
สี่อยู่สั่น
เอาปิดไว้แล้วสี่แบบ
นั่น
ฮะ
19 มึง
ฮะ
อ้าว
มาเอาอยู่นี่อยู่เอายังของผู้ใดอันนี้น่ะ
เปลี่ยนมา 419 ก็เลขน้องภูมิล่ะหั่น
พี่มา 419
เอาบ่
แม่
แม่น
นี่แหม่
เลขกับทะเบียน
05 04 14ก็เลขน้องภูมิล่ะหั่นกับเลขทะเบียนรถนี่หั่น
ไหนไหนไหน ไหนเลขน้องภูมิอยู่ไหน
แล้วเนี้ยเปิ่น
เขียนไว้ข้างหลังน่ะเลขน้องภูมิน่ะแม่นล่ะล่ะ
สี่ เพิ่นโอ้ยเพิ่นอยากซี่เอาออกมา
โอ้ยอยากซี่แล้วเร็วเปิดให้เปิดซี่
โอ้แป๊บนึงลูกแป๊บนึง
เอานี่เอา
เอาสิเอาสิ
หนูชอบตัวไหน
ตัวไหน
ไหนชอบตัวไหน
มันจะซี่นะ
บ่เอาบ่เอาบ่ซี่นี่อยากซี่ทั้งหลัง อยากซี่สีน้ำตาล
เอาสั่น
เอาสิ
ได้ล่ะ
จะซี่ถึงเลขน้องใจบุญเด้อ
อยู่ไสล่ะ
ได้ล่ะ
เลขปกยกปกอีกฝั่งหนึงเออนี่ล่ะหาซี่ลูก
นี่ เอา
192เอา ที่ใส่สีดำๆคนบัดนี้
ไปชี้
จน
จน
อาการ19คือเอาละ192แม่นบ่
ในเก่าคือเก่าเอาสี่สี่ลูกเอาเลย
เอาบ่แล้ว
บ่เลย พี่ได้ยี่เรื่องบ่เลย
แม่นสี่ใส่40
ไหน ไหนเรียกน้องอยู่ไหน
นี่
นี่บ่
บ่แม่นนี่
นี่ละ
รออีกหาง
แม่นบ่ โอ้
นี่
นี่เอา
น้องพุ่มที่ให้แม่ด้วยนี่ใจ
เอาสิ FC เบิ่งดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นหยังเนาะบัดนี้
จะเอาส่งก่อน
เดี๋ยวส่งพี่พิมพ์
เอาตรงนี้เต็ม
ไปโยนให้ใครให้ใคร
ให้แม่จ้ะ
อ๋อให้
เจ๊นั่งบ่เอาไปบุญบ่ โอ้ให้บุญ
บ่ซีดอกต้องให้เพิ่นซียังมื้อเช้า
จ้า
เมื่อกี้404พลิกมาหน้าหลังว่า419
จ้าแล้วก็มันนี่
ครับ
อืม
ป้า
ทำมาพอแล้วบัด
เอาเบิดแล้ววันเอา
นะ
เอาครับ
เอาจังซั่นตัวก็รบกวนซ้ำนี่ซะเนาะนั่งบ่ทันสิอาจมื้ออาจสิชี้อยู่ช่วงแรกเนาะ
จ้า จ้า
ครับ
เอออ่ะขอบคุณแม่น้องภูมิมากๆครับขอบคุณคร
จ้า
ขอบคุณครัับขอบคุณครับ
บ
พ่ออาจารย์